เฮ้ยแต่มันใจดีเนาะ เอ้า เมียข่อยตอน มันสิไปไสวะ คือได้ล็อกห้องแล้ว
เอ้า อย่าว่าได้ว่าลืมกุญแจไว้ในห้อง โอ้ยคนแข็งฟ้าวอยู่ เอ้า เจ้าคือได้มาแล้วแถมมื้อนี้
โรงงานข่อยปิดเครื่องมือ เจ้านายเขาเจ้าประชุมกัน เขาก็เลยปล่อยให้ลูกน้องกลับก่อน และอีกอย่างหนึ่งย้อนข่อยคิดฮอดเจ้าหั้นล่ะ
เอ้าผัวหาหยังคือเว้าดีแท้
แล้วเจ้าเดะสิไปไส
โอ้ยข่อยว่าข่อยสิไปซื้อเลอฟ้าอยู่ศูนย์บุญมา
เอ้า นี่เด้ข่อยก็ซื้อมาคือกัน น้ำสาหร่ายแดงข่อยซื้อมาจากศูนย์บุญมา
เป็นหยังเจ้าคือบ่โทรมาหาข่อยแหน่ว่าเจ้าสิไปไสมาไสข่อยก็สิได้ไปนำบ่ต้องได้ไปเองแบบนี้โอ้ยผัวก็จะแม่นบ่ได้เรื่อง
เอ้า ข่อยสิบอกเจ้าเฮ็ดหยัง
เฮ้ย เอ้าอิหยังบัดนี้ เจ้าไปได้ผ้าห่มมาแต่ทางใดอีก ฮะอยู่ในห้องหั่นน่ะในตู้กับผ้าห่ม ในที่นอนกับผ้าห่ม3ผืน4ผืนจะแม่นว่ามันมักคักผ้าห่มนี่เดือนที่แล้วข้อยก็เห็นเจ้าหอบมามื้อนี้เจ้าก็หอบมาอีกคือให้เงินไปแค่มื้อละ100เดียวนึงซื้อข้าวซื้อน้ำยังจงไว้ซื้อฮอดผ้าห่มอีกอยู่บ่มักคักมักแน่แท้ผ้าห่มนี่เหรอ
บ่ได้ซื้อเขาให้มา
โอ้ บริษัทให้มาบ่เขาจับฉลากซั่นติปีใหม่แล้วแม่นบ่นี่เขาก็เลยให้เจ้ามาคือดีแท้
บ่ บ่ บ่ครับ
เอ้า แม่นผู้ใดให้มาฮะมันคือสิมาใจดีให้ของเจ้ามาฟรีๆแบบนี้
เขาให้มา
เขาใด เจ้าคือสิมาอ้ำๆอึ้งๆคอยถามก็ตอบมาเปียงว่าไผให้มาผ้าห่มผืนนี่เสียมาตุ้มมาห่อมาโหมเจ้าอยู่นี่ล่ะเอามันมาหลายๆโลดผ้าห่มนี่ให้มาอีกแน่เด้อแม่นผู้ใดมันคือกะให้มาดูแท้
อันอย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้ดอกครับ ผู้สาวเก่า
ฮะ ผู้สาวเก่า
ครับ
ผู้สาวเก่าว่าติให้ผ้าห่มอันนี้มานี่
ครับ เขาให้มา เขาบอกว่า บ่ได้กอดคน กอดของที่เขาให้มาก็ยังดี
ผู้สาวเก่า ผ้าห่มผืนนี่มันเป็นของผู้สาวเก่าสันติ อันที่ห่มในห้องหลายผืนสี่ผืนห้าผืนก็แม่นของเขาบ่ให้เจ้ามาอีกนั่น
ครับ
บักแน่มึงจะเป็นพ่อบัก